คำว่ายา
ยา
คำว่าโง่ก็ได้เนี่ยสองคูณสี่
เออ
ได้เขียนว่า
ยา
สอง
ยกยกไม่ได้ค่ะยกไม่ได้
เอ้า เอ้า
อะไร
นี่ไม่ใช่ปากกา นี่คือ
เออเอออ้าว
ได้เลยนะ
อืม
ไม่ใช่เลย
เขียนครับยา
เอานี่ออก
อืม
เขียนคำว่ายา
ไม่ใช่หนูต้องใส่สระ
เขียนยาเขียนยา
เออคะแนน
อืม อืมอืม
ได้สองสอง
โอเค
สองเหรอ
อืมหนึ่งกับหนึ่ง
สี่คูณสองเท่าไหร่ขานคำด้วย เท่าไหร่นะ
ไหน
แปดแปดบวกเท่าไหร่นี้แปดบวกหนึ่งเป็น
สองคะแนน แล้วคำล่ะ
โง่เก้าค่ะ
คำ
คำที่ลงอ่ะคำที่ลงอ่ะ
เอามันต้องขานคำแบบนี้ลูก
เออไม่รู้เพราะว่า
ไม่นั้นเพื่อน
ย
ผม
โกงนะถ้าหนูไม่ขานคำอ่ะแล้วเพื่อนอีกฝั่งตรงข้ามก็ต้องจดด้วยว่าโง่เก้า
า ยาครับ
ยิ่งยาป่ะ
ค่ะ ไหนลูกอะไรนี้ใส่ตรงไหน
คำนะ เอาคำที่ลงโอเค อืมฮะ โอเคได้ได้ได้อ่ะอ่ะตัวคุณแล้วพวกคุณเรียกอะไร เร็วเร็ว เร็ว
เอาตัวเดิมมาดื้อ
เอาตัวอะไรก็ได้
มันมันไม่ได้โอ้ เนี่ยถูกแล้ว
อะไรเหรอ
ขอดูหน่อย
คืออะไร
เอ้ยยังยัง
ได้ไหมได้ยังได้ยัง
อะไร
โย
ตรงเนี้ย
ทำอะไรอยู่พาคริน
อ่าแป๊บนึงนะ
YouTube ของคุณเหรอ
โยเหรอ เออเขียนดิเขียนดิเขียนเขียน
โย
ได้ลงคะแนนด้วย
โย อือหือ
ได้ไหมฝั่งนี้เป็นไงบ้าง
อืม ได้สองคะแนน
มาดูกัน
สองคะแนน
ได้สองคะแนน ให้เยอะกว่านี้ไม่เอาสองคะแนนน้อยเกินไป
อืม
หนูพยายามต่อคำให้มันยาวๆลูกนั้นคำว่าโยนได้เบอร์ คำว่าพลก็ได้คำว่าจนก็ได้ได้หมดเลยคำว่าจดก็ได้หรือเทนก็ได้ ทำไมไม่ลงอ่ะ พยายามต่อคำให้ยาวๆแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลย อันไหนฝั่งไหนหนูไม่หยิบเบี้ยลูก เตือนโกงเสียอะไรไม่หยิบเบี้ยน เอาไหนถึงฝั่งผมล่ะครับกระดานหมุนได้นะจ๊ะ
เออ
ถ้าไม่ถนัดหมุนกระดานได้ค่ะ อ่า รีบหมุนนะ
อืม
เดี๋ยวต้องจับเวลาด้วย ขานคำด้วยนะไม่นั้นเพื่อนโกงนะขานคำแล้วฝั่งตรงข้ามจดคำของเพื่อนด้วยไม่นั้นเพื่อนโกงอ่ะบอกไว้ก่อน นั้น โอ่งกันได้ไหมโอ่งมีงองูไหม ไม่ม
อ๋อ
ี
มีนี่
ฮะ
เออได้ใช่ต่อมาเลยต่อให้ยาวมานี่ต่อยาวมานี่เลยนี่สีเท่านี่ไม่เห็นยกตัวนี้ออกยกตัวนี้ออกยกยอยักษ์ออก ยกยอยักษ์ก็ไปเก็บเอาตัวที่ไม่ใช้แล้วเก็บใส่นี่ค่ะอ่า คูณค่ะทีนี้
โอเคสอง
แล้วโองโองหรือว่าโอง เอาดีๆโองหรือว่าโอง
สิ่งไม่สิ่งเนี้ย
รูปวรรณยุกต์ไปไหน
ฮะ
เอาแล้วไหนรูปสระรูปวรรณยุกต์อยู่ไหนอะ
แล้วพวกนี้อ่ะ
นู่นอยู่ในถุงข้างบนลูกเก็บมาเร็วเอามาใช้ด้วย เจอไหม ไม่มีหรอ เอาไปไหนอะ เจอไหม
มันไม่อยู่ เออหาเจอแล้ว
อะไรอ่ะ ฮะ
อ่า เล่นเสร็จแล้วเก็บไว้ด้วยนะครับ
เป็นไร ทำไมไม่ขยับเก้าอี้มันอ่ะ
อะไรนะ
ฮะ เก้าอี้ก็ไม่ขยับ
เขาเขาอยากเป็นใบหนึ่งวัน
ฮะ
เขาอยากเป็นใบหนึ่งวัน
พระอินทร์เหรอ
ไม่
ถ้าแข่งจริงๆอ่ะ หนึ่งมันต้องเวลาที่มีความหมายแต่เนี่ยคุณครูสอนเรื่องอะไรก่อนเพราะว่าอยาก
ไอ้มะพร้าวเปิดดูดิ ได้อะไร
เอ่
ให้คุ้นชินกับคำศัพท์
ออง อง
แล้วมันต้องจับเวลาด้วยเวลาเราเล่นอ่ะ
ทออีทีไม่ไม่ ทอเอไม่อีกไหม
ใช้เวลา
อ่าผมจำไม่ได้อ่ะอง
เอาเป็นไม่ได้เลยสรุป
อื ม
อักษรไทย จะ
อง
อืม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 
เอ่อ
อืม
พิพาทไหม พอลออาดอ พอลออาดอ
อืม
พาด
แต่ว่ามันต้องเก็บหนึ่งวัน
ที่เก็บได้หนึ่ง
เอ่อ
พอลออาดอพาดจริง
ได้ค่ะวันนี้ถ้าไม่มีความหมายคุณครูอนุญาตค่ะ
อู้ไม่มีตัว
ครูยังไม่ได้เช็คชื่อใคร ปรานุชไม่ชื่อปรานุชไหม
ผม
ปรานุชหรือว่าปรานนท์อ่ะปรานุชใช่ไหม
อื ม ปานนท์ครับ
ปรานนท์ปานกุลไหม
ครับ
มีน้องไหมอยู่ที่นี่น้องชื่ออะไร
แพลวครับ
อ๋อเป็นน้องของเธอเหรอน้องเทลอ่ะ อ๋อ แล้วชื่ออะไร
ฟอสครับ
อ๋อพอดไหนอะพอพอพาน
อืม
ออ่าง
พอพานแล้วก็ออ่างแล้วก็ชอช้างเหรอ
เอ่อ
ล้อเรือครับ
รอเรือแล้วก็
กะลันบนล้อเรือ
เออจำไม่ได้
อ่าแล้วก็
ชอ
อง
ยังมีคำว่าพลาดอยู่เหรอ
ช้าง
ปห้าทับ
ห้าครับ
แบบอะไรจะไปกด
ไม่ใช่
ทำไม
มันทำไม
ค่ะคำที่หนึ่งใช่ไหม
คุณทำอะไร
คำที่หนึ่งเดี๋ยว
ทำอะไร
เอาไปลงคลิป
หนูเขียนคำที่หนึ่งลงก่อนคำว่าอะไร
โอเคเข้าใจ
แล้วหนูเขียนคะแนนก่อน
อง
โอเคไหมเขียนคะแนนเสร็จปุ๊บ
สิบยัง
เร็วๆเพื่อน
ไม่รู้อง
นี่หนูเขียนคำที่ห้า
ทำไมไม่มีคำว่าพลาดล่ะเพื่อน
อือหือ
ทีนี้ พอเขียนคะแนนเสร็จปุ๊บใช่ไหมจริงๆอ่ะมันต้องเขียน
พลาดเดี๋ยว พอโลอาดอพลาด
เพราะว่าต้องเก็บหนึ่งอัน
ก่อน สมมติหนูเขียนคำนี้คำที่หนึ่งฝั่งหนูใช่ไหมหนูเขียนคะแนนแล้ว
เก็บฮะ
นะ
ก็ฝั่งนี้ก็คือฝั่งตรงข้าม
เออ
แจไหมแจไหม
หนูเขียนไปด้วย
ไม่รอก่อน
แต่เนี่ยคุณครูยังไม่ให้เขียนเพราะว่าหนูชินชินกับฝั่งนี้ก่อน
เออเออ อง โอ้ย
สมมติหนูได้คำที่หนึ่งคำว่าอะไรนะ
ช่วยหน่อย
แล้วแล้วเพื่อนที่มันรอนานเกิน
แล้วของหนูอะ
ได้อะไรวะสรุป
ถ้าเขาได้คำว่าเย่เย่ใช่ไหมหนูก็ต้องเขียนฝั่งนี้
อุ้ยเมื่อไหร่จะตาเราเนี่ย
เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ลง
ก็ของเขานี้ใช่ไหมเขียนที่สองตรงนี้ แล้วก็เย่แบบนี้เขาได้เท่าไหร่นะ
พลาไหม
เออ
พลาหรือไหม
ผมขอเดานะ
ได้ห้าใช่ไหมก็เขียนห้า
ล
จ๊ะ
ตรงนี้
า
อืม
เอาลาไหมรออาไหม
ของเขานะทีนี้สมมุติถ้าเขาลงอีกก็เขียนตรงนี้ของเขาแล้วก็เราเขียนในตรงนี้ว่าบวกกันได้เท่าไหร่
รอไหมรอรอลิงและสระอา
เห็นไหมฝั่งหนูก็หนูเขียนฝั่งนี้ เห็นไหมไม่นั้นเพื่อนโกงไง
อืมอืม
สรุปได้ลงกันไหม
บางทีอ่ะถ้าเราไม่จดฝั่งคำของฝั่งตรงข้ามด้วยอ่ะเพื่อนจะโกงเรา
โอเค
ฮะ
โอเค เออ
เล่นเกมนี้โกงได้ง่ายที่สุดเลย
สอง
จริง
สี่
โอ้
สองกับ
โอ้
ๆ แล้ววันนี้กลับกี่โมง
สี่ ได้
เออ
กลับกี่โมงพอด
หก
อืม
พอดอยู่ปห้าทับอะไรนะ
ห้าครับ
ห้าทับปห้าทับ
ห้าครับห้าครับ
ห้าทับห้าเหรอคุกกี้
ครับ
เลขที่เท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด อัสลานอัสลานใช่ไหม
หก
ชื่อเล่นอะไรนะ
เค
อาสลานเอ้ยอาสานครับ
อาซาน
ตาคุณแล้วตาคุณแล้ว
ออ่างสระอาซอโซ่
ตาคุณ
สระอานอหนูเหรอ
พี่แก้
ออ่างสระอา
เรารู้แล้ว
ซอโซ่
ของมาพาดไหมเนี่ยของมาพาด
สระอานอหนู
ของมาพาดเนี่ย
อ
เอาไหม
เก็บ ออ่างสระอาซอโซ่
เอาไหม อืม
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 ฮะ
อะไรอยู่ปห้าทับอะไร
สะ ออ่างสระอาซอโซ่สระอานอน
เออถูกแล้วปห้าทับอะไร
กระดาษผ้า
เลขที่
ฮะ
สี่
สี่
โอง
มีมีใบหยกมีมะพร้าวมีพอสมีอาซานอาซานใช่ไหม
สระ ฮะ
มีมากกี้มีนับเงินมีอิง
โอ่งเหรอ
ใช่
ฟ้ามีพิงกี้มีหนุ่มหวานมีก้าวมีทับทิมมีก้าว
โอ่งเหรอ ใส่
เออ
กล้าแล้วก็มีภูมีใครอีกที่ยัง
คะแนนดิเพื่อน
คิดก่อนเออ
ไม่เรียกชื่อ มีอีกไหมที่ยังไม่ได้เรียกชื่อ
สองใช่ไหมเอ้ยสาม สี่สี่
สี่
มีโปรติวยังไม่ได้เรียกชื่อใครมีอีกไหม
สี่ มะพร้าวได้หก
ฮะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
เอ่อพาวิน
ชื่อเล่น
มะพร้าว
ฮะ
มะพร้าว
มะพร้าว
สามสี่ห้าหก
แล้วทำไมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
หยิบ
เออใช่
โอ้ยไม่ไม่อันนี้
อ่ะครบวันนี้
เอามา
วันนี้
เอามาเอามา
หยิบเลยหยิบหนึ่งคำ
โอเคตอนนี้
แป๊บ
สุ่มครับ สุ่มได้ ได้
อื
อื
ม
ปอปลา
ม
อ๋อรู้แล้ว
มามา
ไม่ใส่ในนี้ไหมอ่ะ ไม่ใส่ในนี้
เออไม่คนคำที่ลงแล้วว่ามันต้องใส่ในนั้น
อืม
อะไร
พยายามหาคำนะ
พ่อ
ไม่ใช่ไหนต่อคำไหนเมื่อกี้ ต่อคำไหน เมื่อกี้ต่อคำไหนอ่าในฝั่งนี้ต่อคำไหนเมื่อกี้ ต่อคำไหน ไหน เพื่อนลงคำว่าโอ่งใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
ขี้เกียจมันไว
หนูก็ต้องยกสองตัวนี้ออก โอเคไหม
ไม่มีอะไร
ต้องยกของเพื่อนออกให้เหลือหนึ่งตัว ให้เหลือให้เหลือตัวเดิมหนึ่งตัวเท่านั้น เอาเขียนขานคำด้วยพ่อ
แค่ถ้าเธอว่างตอนไหนก็โทรมาเลยนะ
พ่อเท่าไหร่
เราเราจะชาร์จแบต
แล้วนี้ สองบวกหกเท่าไหร่
สองบวกหกเท่ากับ
แปด เขียนให้แปดอ่า แล้วปากกาไปไหนอีกอ่ะทำไมไม่ติด แล้วเขียนคำว่าพ่อแปด ไปหาปากกาที่ติดมาไปอยู่ห้องนี้ไหม
บอมบัดดีโลโฟ
อันนี้ได้แบบอีกสี่
ได้ละ
ปากกาปากกาไอ้พวกนี้ไปเอามาจากพื้น
เอาให้ยืม เอาให้ยืม
อือยูไม่หนู
เอาเขียนดิอย่ามัวแต่เยอยู่นะ
นี่ลูกย้ายหายนะ หายไม่ได้นะจ๊ะ เก็บไว้เรียบร้อย
ถ้าหายอ่ะ
ถ้าหายเธอซื้อใหม่
เอ้า
อัสลาน
ผมผิดเลยผมไม่ทำ
โอเค ต่อไป
อะไรนี้เมื่อกี้ได้แปดใช่ไหมสองบวกได้แปด
แปด
และแปดบวกแปดได้เท่าไหร่
เออมันมันไม่ใช่เออนี่คือ
แล้วพ่อนี่ได้เท่าไหร่นี่
เออ
สี่หนึ่งสี่ สี่ห้าหกเจ็ดนี่ได้เจ็ดนี้ ได้เจ็ดนี้พ่อได้เจ็ด อ่า เจ็ดเขียนเจ็ดไว้ เจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่
บวกแปด
ได้เท่าไหร่คำ อ่า มารวมกันได้เท่าไหร่
อืม
สิบห้า
อืมอ๋อสิบห้า
อ่า เข้าใจยังคะนี้ต้องบวกไปเรื่อยๆ เอาเล่นต่อค่ะ